สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ smart phone ที่เราจะเอามารีวิวกันวันนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่จาก Elephone นะครับผมเป็นรุ่น Elephone S สาม นะครับ เรียกว่าเป็นตัวเรือธงของเขาเลยก็ได้นะครับ ขณะนี้สเปคค่อนข้างแรงเลยทีเดียว อ่าครับเดี๋ยวมาดูกล่องนะครับผมเนี่ยกล่องก็จะมาแพ็กเกจมาเป็นสีขาวจั๊วะแบบนี้เลยนะครับผม ตัวเครื่องครับ ก็เป็น smart phone สี่จี นะครับ ที่มีวัสดุเป็นโลหะเนาะตามสมัยนิยมเดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นโลหะกันแล้ว ตัวหน้าจอครับก็ขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว เป็นกระจก สองจุดห้า ดี อ่า Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ อ่าเดี๋ยวตัวเครื่องเดี๋ยวเราพอแค่นี้กันเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในนะครับ กล่องก็จะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมอ่าด้านด้านในก็มีแค่คู่มือนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ ของ Elephone สายชาร์จนะครับ อ่าดูถ้าสังเกตตรงนี้มันจะมีอะไรแปลกๆนะครับผม ก็จะเป็น เหมือนไม้บรรทัดครับผม วัดเซนติเมตร แล้วก็ด้านในอีกนิดนึงครับ ก็จะเป็น เข็มจิ้มถาดซิม อ่า เพราะว่าตัวเครื่องไม่สามารถแกะฝาหลังได้ อันเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวเครื่องต่อครับ อ่ะอย่างที่บอกครับ มันจะเป็นวัสดุจะเป็นโลหะนะ แต่ว่าจะเป็นโลหะที่เวลาจับแล้วรู้สึกค่อนข้างจะพรีเมียมเลยทีเดียว ครับผม ด้านหน้าครับ หน้าจอ ห้าจุดสอง นิ้ว Full เอช ดี อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนเริ่ม แล้วก็กล้องครับตรงนี้ความละเอียดกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านนะครับผมลำโพงเซ็นเซอร์อยู่นี้ แล้วก็ตรงนี้ต้องเปิดเครื่องก่อนถึงมันถึงจะขึ้นไฟถึงจะเห็นก็เป็นปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Power นะครับ ด้านหลังครับผม ตรงนี้จะเป็นไมค์นะครับที่เป็นรูอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นกล้องหลังขนาด สิบสาม ล้าน แล้วก็ แอล อี ดี แฟลชตรงนี้จะเป็น Fingerprint นะครับผมสแกนลายนิ้วมือ ด้านล่างจะเป็นโลโก้ของ Elephone นะครับ ทีนี้ไปดูด้านข้างครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นถาดซิมเนาะ เดี๋ยวจิ้มออกมาให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะรองรับสองซิมนะครับ แต่ว่าก็ตามเดิมครับผม ถ้าเราใส่ เอส ดี card เนี่ย เราก็จะใช้ได้แค่ซิมเดียว อ่า นะครับ เก็บคืนเข้าไป อ๋อ ตัวซิมนี่ อ่า ความถี่ สี่จี นี่จะรองรับนะครับ แปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพันหนึ่ง สองพันหก ของที่ประเทศเราใช้กันก็คงจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันหนึ่ง เนาะ อ่า ครับ มาดูด้านล่างครับ ลำโพงสองด้าน แล้วก็พอร์ตชาร์จไมโคร ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ ด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม power ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับผม ด้านบนเป็น พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ อ่า ทีนี้มาดูด้านข้างอีกนิดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้นะครับ จากที่เห็นเนี่ย ความบางคือ ศูนย์จุดแปดสาม มิลลิเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะครับ อ่า โอเคครับ เรามาเปิดเครื่องดูกันเลย ครับคือโลโก้ของ Elephone ขึ้นมานะครับ มาต่อกันที่เรื่องสเปคครับผม ตัวนี้มาเป็นระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ ล่าสุดนะครับผม ซี พี ยู Octa Core ครับ MTK หกเจ็ดสามห้า ครับ เป็น ซี พี ยู แบบ หกสิบสี่ บิต ความเร็วในการอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับผม จี พี ยู หรือชิปประมวลผลเป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ นะครับ แรม สาม กิก รอม สิบหก กิก ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเครื่องนี้บนสเปคนี้กันดูนะครับ อ่านี่ครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ ก็หน้าจอสีสันถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆนะ ไอจอ ห้าจุดสอง เนี่ย ดูตรงขอบครับ แทบไม่มีขอบจอเลยนะครับ มีก็เรียกได้ว่าน้อยมากอ่ะ นิดเดียวเลยจริงๆ อ่า เหมือน เหมือนเป็นจอที่ไม่มีขอบนะ อันนี้อาจจะเป็นจุดเด่น จุดขายอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เลย ว่าทำให้ดู smart phone ในดูพรีเมียมขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานกันบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมคงไม่บอกเป็นเนื้อที่ที่เหลือให้ใช้เนาะ เพราะว่าติดตั้งแอปไปแล้ว เดี๋ยวมันจะคลาดเคลื่อนไป อ่า นี่ครับ เรามาดู Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ตามที่เห็นเลย ครับผมก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวกล้องครับ กล้องหลังนี่ สิบสาม ล้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึง การถ่าย อ่า นี่ครับผม ครับ ก็ตามที่เห็นนะครับผม ก็ความละเอียดตัวนี้มัน สิบสาม ล้าน ก็ออกมาชัดเลยทีเดียว กล้องหน้าครับ กล้องหน้า ห้า ล้าน เดี๋ยวเรามาดูความละเอียด อ่า คุณภาพของกล้องหน้ากันนิดนึง อ่ะ ครับผม กล้องหน้า ห้า ล้านก็ทำออกมาได้ ก็ตามสเปคอะครับ อันนี้อาจจะมือสั่นไปนิดนึง ก็ ห้า ล้านก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ อ่ะ อันนี้ก็ที่มันมัวๆนี่ก็อาจจะมือสั่นนิดนึงเนาะ ก็ต้องขออภัยกันไปด้วย โอเค ทีนี้เรามาดูจุดสำคัญของรุ่นนี้เลย เพราะว่ารุ่นนี้จริงๆแล้วเป็น smart phone สแกนนิ้วได้ที่ใช้เวลาสแกนนิ้วเร็วมากแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการสแกนนิ้วกันนิดหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ เอ่อ เดี๋ยวผมหา fingerprint กัน ปึ๊บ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  อยู่ในล็อก อ่า security fingerprint ครับ โอเค ทีนี้เราไปเพิ่มลายนิ้วมือกัน เนี่ยครับ เราก็แตะนิ้วมือของเรานะครับ นิ้วไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดไปที่ตัว fingerprint ตรงนี้นะครับ เซนเซอร์มันเป็น อ่า ทีนี้เราก็แตะไปเรื่อยๆจนมันเต็มครับ แล้วก็ตรวจจับลายนิ้วมือ อ่ะ ไม่ตรง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปลดล็อกด้วยลายนิ้วมือกันนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ แล้วเราก็แตะ อ่า เดี๋ยวให้อีกทีนะครับ เมื่อกี้แตะวืดไปทีหนึ่ง ครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้ครับผมจะแตะแล้วครับ อ้าว ไม่ตรง โอเค เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นสแกนลายนิ้วมือที่เร็วเลยทีเดียว แตะปุ๊บก็ขึ้นมาปั๊บเลย ให้อีกทีหนึ่งให้อีกทีหนึ่งครับ อ่า นี่ครับ แตะให้ดูนะครับ อ่า โอเค ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็ผ่านไปนะครับสำหรับการสแกนลายนิ้วมือก็ถือว่า work เลยทีเดียว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทดสอบวิดีโอแล้วก็การดูวิดีโอบนหน้าจอ Full เอช ดี ของรุ่นนี้แล้วก็ลำโพงพร้อมๆกันเลย อ่ะ ยังไม่ได้ต่อ Wi-Fi อ่า นี่ครับ ก็รอกันสักครู่นะครับ อ่ะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อกี้ ไอ พี router เต็มนะครับ ไปทำการ restart มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การดูวิดีโอบน YouTube นะครับผม รู้สึกแสงรุ่นนี้มันจะจ้าเหลือเกิน อ่ะครับ จะได้มองเห็นตัวหนังสือกันเนาะ โอเค อืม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  เรื่องทัชสกรีนก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็ยังลื่นไหลติดนิ้ว กันอยู่ อ่า มาแล้ว โอ้คลิปนี้นานไป เอาสั้นๆพอ อ่ะ อืม เอาที่มันเห็นเด่นๆหน่อยแล้วกัน อ่า เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอหาวิดีโอมาเทก่อน ตอนนี้แหละ ครับผมเราปรับความละเอียดไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ได้อีกไหม ได้อีกไหม เดี๋ยวลองดูก่อน โอเค สุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อ่าก็ ก็ถือว่าคมชัดมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการดูวิดีโอแล้วก็ตัวลำโพงนี่ก็ เสียงดังฟังชัด เหมือนกันนะครับลำโพงที่อยู่ด้านล่างนี่เนาะก็โอเคเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ การเล่นเกมเลยแล้วกันนะครับอ่าในคลิปเดียวเลยได้ไม่ต้องแบ่งคลิป อ่าสักนิดนึงเนาะในเครื่องมีเกมไหมอ่ะมี Modern Combat ห้า ก็เดี๋ยวลองกับเกมนี้เลย กันสักนิดนึง นะครับเกมนี้ก็อาจจะเห็นเอามา test ตอนรีวิวกันบ่อยแล้วแหละครับผมแต่ว่าก็เป็นเกมที่เหมาะกับการ test นะเนาะเพราะว่ากราฟิกมันก็ พอสมควรอ่าครับเดี๋ยวพูดกันอีกทีเนาะตัวนี้ จี พี ยู เป็น Mali ที เจ็ดสองศูนย์ นะครับตัวประมวลกราฟิก นะทีนี้เราจะมาดูการทำงานของ จี พี ยู ตัวนี้บนเครื่องนี้นะครับกับ ซี พี ยู Octa Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เนาะ นะครับกำลังโหลดเข้าเกมอยู่นะครับ อือหือ ทำไมโหลดนานจัง ออกเข้ามาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราปิดทัชออกไปให้หมดก่อนนะครับ โอเคเริ่มกันใหม่อีกทีครับผม เออมันมานานตรงโหลด Player Profile นี่ทุกทีเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอกันสักครู่ครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ผ่านหน้าโหลด Player Profile มาได้แล้วนะครับผมจากที่รอมา จนเหงือกแห้ง เราก็จะได้เริ่มเล่นกันแล้ว อื โอเค อ้าว อ๋อ ให้ อ้าว จะเป็น อาชีพ เป็นคลาสนะครับ
Skills. Select the first skill and upgrade it now. Good. Let's return to the Ark. Let's take a look at the primary. This is your primary. Here you can find weapons. Let's return to the home. That's all for now, Phoenix.
โอเค เราจะได้เริ่มเล่นกันแล้ว นะครับ ดาวน์โหลดด่านอีกนิดหนึ่งนะครับ ได้ทำอะไรก็ต้องดาวน์โหลดไปหมดเลยนะครับ เกมนี้ อ๋อ มันจะเป็น อันนี้มันเป็น เอ็ม พี เนาะ เดี๋ยวฮะ เอาใหม่ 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 เล่นคนเดียว อ่า โอเค เข้าเกมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราจะได้เริ่มกันแล้ว อ่า นี่ครับผม ก็ ดูภาพกราฟิกนะครับผม แล้วก็ความลื่นไหลในการ render กราฟิกของตัวเกมของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ทางด้านลำโพงก็ไม่มีปัญหาครับผม อ้าว กดวืด โดนยิงตาย นะครับ พูดมากไปนิดนึงนะ ไม่ได้ดูหน้าจอ โอเคครับ ขอแก้ตัวอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ไกลจ้วงครับ เอา จะยิงตัวประกันอีก โอเค ครับ ก็ผ่านไปนะครับ จะวิ่งขวางทำไมจะบู๊ ครับก็อาจจะมีช้าๆมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆรุ่นนี้ อ่าครับโอเคก็ จบไปนะครับสำหรับการ test เล่นเกมก็ ถือว่าทดสอบกันครบทุกด้านเลยเนาะสำหรับรุ่นนี้ก็สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วรู้สึกสนใจหรือว่าชอบรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่มีของครับผมตัวที่ผมถืออยู่นี้ยังเป็นเพียงแค่ตัวอย่างแล้วนั่นเองของยังไม่มานะครับผมใครที่สนใจก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็เร็วๆนี้ครับผมมาแน่นอน แต่ยังไงก็ให้อดใจรอกันนิดนึงนะครับก็ยังไงวันนี้ผมขอจบการรีวิวอ่า Elephone S สาม เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ